เหมือนจนอึ้งค่ะ น้องคำหล้าร่างที่สองของญาญ่าแหมต้องบอกว่าสาวสวยลูกครึ่งในวัย สิบสี่ ปี ขอนแก่นนอร์เวย์ถูกทักว่าเป็นญาญ่าร่างที่สองเลยละค่ะแหมต้องบอกเลยนะคะว่าโลกโซเชียลไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ คู่พี่น้องหน้าตาบาร์บี้ เป็นที่รู้จักกันในสังคมวงกว้างและต่างแดน เป็นสาวลูกครึ่งไทยที่มีความเป็นลูกอีสานอย่างเต็มตัวนะคะสำหรับน้องคำหล้าลูกสาวคุณแม่ดาว โจแฮนเซนซึ่งเป็นนักเพาะกายชาวไทยที่อาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ น้องคำหล้าตอนนี้อายุ สิบสี่ ปีแล้วเป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ คุณแม่ก็เป็นคนไทยชาวจังหวัดขอนแก่น คุณพ่อเป็นชาวนอร์เวย์ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งเกิดและเติบโตที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ โดยจะกลับไทยในช่วงปิดเทอม คุณแม่เป็นคนสอนภาษาไทยให้ โดยเฉพาะภาษาอีสานทำให้น้องสามารถเว้าภาษาอีสานได้สบาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวน้อยของเราเนี่ยหลายๆคนเองก็ทักเลยนะคะว่าโอ้โหหน้าตาสวยงามมากๆ อย่างกับร่างที่สองของสาวญาญ่ากันเลยทีเดียวละค่ะ น้องคำหล้าจะหน้าตาดีขนาดไหนเนี่ยมาติดตามรับชมกัน ที่สำคัญนะคะ น้องนอล่าเองยังมีน้องชายอีกสองคนด้วยค่ะ ต้องมาติดตามครอบครัวนี้แต่ต้องบอกเลยว่าหน้าตาดีกันทั้งครอบครัวจริงๆเลยค่ะ